พามาเบิ่งครับบาดนี้ บรรยากาศโดยรวม <laughs> ครับ แมคโคร นี่ครับรถเถ้าแก่ครับ รถบริษัทครับ ไผเม็ดน้ำเหี่ยซะนี่บ่ โอ้ มื้อนี้ยืนคู่ครับ แพ็คคู่ ดูดับเบิลแอคชั่น SK 135 SR ครับผม ผู้เพิ่นมีทุนมันก็จัดมาเลยสองคัน รถดำเพิ่นอีกสาม ไถเพิ่นอีกสองครับ เทรลเลอร์หนึ่งครับ รถเพิ่น เฉพาะรถทำมาหากินเพิ่นได้นี่ บ่แม่น บ่รวมกับรถกระบะหน่อยๆเลยนะครับ อยู่บ้านเพิ่นนั่นบ่แม่นสิเปิดเต็นท์ขายรถมือสองหมดตัวครับ อีหลีเดียวผมบ่ได้บอกโพด รถกระบะแก่ส่งเล้งอะครับ สองคัน กระบะคอกอะสอง กระบะคอกสองคัน รถเก๋งลูกชายคันหนึ่งรถไถลูกชายคันหนึ่งรถไถเพิ่นคันหนึ่ง คันดันดินอยู่หน้างานนะครับ แล้วก็ รถแมคโครสองคัน รถอัดเฟืองก็มีครับ แล้วก็เทรลเลอร์รถดำอีกสามครับมี เดก้าขาวนะคันหนึ่งครับแล้วก็ ล็อกกี้ แล้วก็เมกากาฟิวของเพิ่น สามคัน ลูกชายก็ไปเอาดีทั้งขายงัวครับลูกชายเพิ่น เสี่ยเอียด ส่วนพ่อก็มาเฮ็ดธุรกิจรับเหมาถมที่ครับ กับเครื่องจักรกลหนัก พ่อเลยเฮ็ดกับเครื่องจักรกลหนักครับ แล้วก็มีฟอร์จูเนอร์คนนี้คันหนึ่ง วีโก้สี่ประตูอีกครับ โฟยูอีกคันหนึ่ง แล้วก็อิหยังเนี่ยหลายครับ มันเป็นขายรถมือสองรถบ้านเพิ่นเนี่ย แล้วก็มีดราก้อน คันหนึ่งใส่คอก มีดราก้อน มีรีโว โอ้โห เอาง่ายๆกัน เอาแต่ค่าต่อทะเบียนนี่ครับ แต่ละปีนี่ โอ้โห บ่ต้องเว้าถึงเลย ค่าต่อเสียภาษีนี่ครับ ปีหนึ่งสิตกอยู่เท่าไหร่ หลายตังค์ครับ แต่ว่า ลมน้อยๆก็เป็นเงินเหรอเด้ล่ะ เครื่องจักรกลนี่ จักรกลหนักนี่ครับ แต่ว่ายามซ่อมก็หนักคือกันนั่นล่ะ คือกัน บ่ว่าแต่หยังครับ ได้หลายมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็หลายกัน ค่าคนขับ ค่าน้ำมัน ค่า ผม ก็ไปเรื่อยๆครับ ตามประสบการณ์ ตามกำลังเจ้าของ จักสิส่ำใด จักสิรอดบ่รอด อันนี้ก็ได้ รถดำคันเดียว คันรอดก็จั่งว่ารอดครับ กับแบบงานแบบนี้ รถแมคโครก็หลายหลาย ที่มีรถแมคโครครับ คู่มื้อนี้ บ่คือสมัยแต่เก่าแล้วครับ เยอะ พอสมควรครับ แต่นี่ก็สองคันนะ เจ้าของเดียว ครับ ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งของ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ทีมงานโชคอภิรักษ์กับทีมงานมังกรทอง หกคันมั้ง พี่น้องเพิ่นนั่นแหละ พี่น้องกันนะ ประมาณหกคัน หกหรือเจ็ดนี่แหละ แต่ว่าจำบ่นับบ่ผิดนะครับ ที่กี้ตำบลหนึ่งนี่สิมีอยู่ประมาณบ่เกินสองคันครับ แต่ทุกมื้อนี้ครับ นี่รถเพิ่นอีกคันหนึ่งครับ แต่ทุกมื้อนี้ผู้เดียวนั่นมีสอง มีสาม ทั้งเถ้าแก่ทั้งสำโรงผมเห็นมีประมาณ 12 คันครับ พี่น้องเพิ่นนำโตเพิ่นเองก็แล้วก็ทีมพี่น้องเพิ่น เครือญาติเขาเจ้าเฮ็ดนำกันเบิดนะ ได้ยิน ประมาณตำบลละสองคันบ่เกินนี้ แล้วก็มีแต่รถ 200 ครับ บ่มีไซส์น้อย บ่มีไซส์ขนาดกลางแบบนี้ คุมื้อนี้ไซส์ขนาดกลางนำเข้ามาได้
ใส่ใจได้